ด้วยความห่วงใยจากสมาคมแม่บ้าน สมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ 29 มอบเงินสงเคราะห์บุตรที่มีความต้องการพิเศษ และเงินสงเคราะห์บุพการีที่พิการทุพพลภาพประจำปี 2554 ให้กับกำลังพลของหน่วย เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกา ที่กองบัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 อำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร เรือโทหญิง อภิญรักษ์ เสนีวงศ์ ณ อยุธยา เลขานุการสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ 29 เป็นประธานมอบเงินสงเคราะห์บุตรที่มีความต้องการพิเศษ และคู่สมรสที่พิการทุพพลภาพประจำปี 2564 ประจำเดือนมกราคมถึงมิถุนายน 2564 หน่วยมณฑลทหารบกที่ 29 มีกำลังพลที่มีบุตรที่มีความต้องการพิเศษจำนวน 2 ราย และกำลังพลที่มีบุพการีที่พิการทุพพลภาพจำนวน 7 ราย รวมทั้งสิ้นจำนวน 9 ราย รายละ 3,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 27,000 บาท ทีมข่าวมณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน